กลับมาก็ เลาะอย่างกิน ได้เฮ็ด หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด โอ้อันนี้จานสิบบาทหรอ ไปไหนแล้วเจ้า ได้เฮ็ดอีน้องเหย <laughs> หนึ่งเฮ็ด ไปไหนแล้วโห ตลาดปากกอดำได้เฮ็ด เฮ็ดแดง หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด ซื้อแคบหมูสักอันแล้วเจ้า แคบหมูไว้ใส่น้ำพริกกะปิ ซื้อแคบหมูน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิขาดแคบหมูมาได้ <laughs> เออ ซื้อห่อนึ่งให้ลูกดีก็เดี๋ยวขอห่อนึ่งก่อนเถอะ เออซื้อห่อนึ่งให้เทวดาใหญ่ก่อน ห่อนึ่งแม่ห่อนึ่ง อันนี้มันเป็นคนละอย่างอย่างใดเจ้าแม่
ห่อใหญ่ห่อน้อยหลายเจ้า
อันนี้ห่อ
อันนั้นสิบบาทไม่ใช่สาว
เจ้าเอาสองห่อ ซื้อไปให้เทวดา <laughs> เทวดาของแม่ <laughs> เจ้าวางนั่นเลยนะ เทวดาของแม่ เอาอย่างแหมนิ่มได้บอก โอ้ยมีสตอตัวเอง มัดกี่บาทนี่ อันนี้เหรอ
เหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่นะ
อันนั้นหกปักอันนั้นห้าปักค่ะ
ห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
สตอใต้ใช่ไหม
อันนั้นสตอใต้เหมือนกันสตอใต้แต่อันนี้สตอข้าวอันนี้สตอดา
เหรอ จะเอาข้าวสตอตายสตอตาย คนตายไปไหนแล้ว อืมคนตายคนตาย
คนตายก็
สตอตาย โอ้อาที่แกะนี่เหรอ
สี่สิบค่ะ
สตอตาย อ๋อพันก็มีใบพันก็เจ้า มีย่อยใบพันก็
ยายมีเลขพันไหม ไก่ไหมคะดูก่อนค่ะแกงเนาะดูก่อนค่ะดูเลยค่ะ
อ่าได้ได้เจ้าได้เจ้า โอ้อันนี้ดองนี่เต้าใดนี่
ดองห้าสิบค่ะมีเหลืออยู่ถุงเดียวแล้วหมดแล้ววันนี้
ว้าว นี่จะไปไหว้แม่ เออวันนี้ป้าอยู่ไหนอะ <laughs> อ๋อ
อันนั้นนี่มันต้องออกหน้าให้เขาพอกอ่ะ
ฮะ
เอาเอาออกให้เขาพอหอมกัน
อ่ะ เดี๋ยวกลัวบันขางหัวกะกลัวบันขางทายอ่ะ บางคนบันขางทายว่ะ
ปลาก็มีนะที่ไปปิ้ง
เออ เออ
ปลาลกจำหม้อขนาด
กะ
เจ้า ข้าเจ้าไปตกจากเจ้า ตังก็เจ้า
อืม นั่นนะนั่นนะว่ะกำลังหา มีนอซุกของมีกับนอดิบ อันนี้บะหนุนสิบบาทก็เจ้า เอาบะหนุนถุงหนึ่งเหรอ เฮ็ดคนออกขนาดเนาะ
เดี๋ยวเบรก
เจ้า อ๋อ <laughs> เจ้า ก็เฮ็ดคนออกขนาดอีเนาะ
จะขายบ้าน ได้เห็นคนได้เจดีย์ได้มาขายเห็นคนแน่เลย กำลังขวัญ
เอ้ารถไปไหนละ เห็นละเห็นรถละ นะคะสตอสตอ เอาเอามีขนมด้วย